ดีเจแมน เคลื่อนไหว โพสต์ภาพล้างเท้าแม่ พาใบเตยปฏิบัติธรรม หลังภรรยาเข้าพบ ดี เอส ไอ ยังคงเป็นที่จับตามองอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับคดีดังที่มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก อย่างคดีแชร์ลูกโซ่ forex ทรี ดี ที่มีดีเจแมนพัฒนพล และใบเตยสุธีวันภรรยาสาวเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ทางด้านใบเตยพร้อมทนายความก็ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ เพื่อยื่นหนังสือแก้ข้อกล่าวหา และเอกสารชี้แจงเพิ่มเติมในคดีดังกล่าว แต่ในวันดังกล่าวก็ไม่พบดีเจแมนไปด้วยค่ะ ล่าสุดท่ามกลางกระแสดราม่าถาโถม และถูกจับตามองความเคลื่อนไหว ดีเจแมนก็ได้โพสต์ภาพสาวใบเตย ขณะที่กำลังนั่งไหว้พระปฏิบัติธรรมอยู่ในห้องพระ ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า พาภรรยาปฏิบัติธรรม พร้อมกับเผยคติธรรมของหลวงปู่แหวนสุจินโนต่อว่า คนเรามันรักสุขเกลียดทุกข์นี่หนักก็หนักอยู่ตรงนี้แหละ ไม่รับความจริง คนเราเกิดมา นินทาก็ดี สรรเสริญก็ดี อย่าไปรับเอามาหมักไว้ในใจ ปล่อยผ่านไปเสีย ตัดอดีตอนาคตลงให้หมด จิตดิ่งอยู่ในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบัน ละในปัจจุบัน ทำในปัจจุบัน แจ้งอยู่ในปัจจุบัน ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ไม่มีความเพียร ไม่มีความสำเร็จ มองดูท้องฟ้า เห็นดวงดาวเต็มไปหมด การเกิดการตาย ไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่ เกิดแล้วตาย เกิดแล้วตาย ซึ่งหลังจากที่หนุ่มแมนได้โพสต์ดังกล่าวไปนะคะ ทางด้านใบเตยภรรยาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ของสามีไว้ว่า จิตบริสุทธิ์ ขณะที่ทางด้านเพื่อนพ้องและแฟนคลับ ต่างก็เข้ามาอนุโมทนาบุญกันอย่างคับคั่งเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ดีเจแมนก็ยังได้เผยภาพ ขณะที่ล้างเท้าให้กับคุณแม่ ลงใน ไอ จี Story ด้วยล่ะค่ะ โดยไม่ได้มีการเขียนแคปชั่นหรือข้อความใดๆกำกับไว้นะคะ